ปฏิตานังโวภิกเวทวยังกิจจังภิกษุทั้งหลายกิจสองอย่าง ที่เธอทั้งหลายประชุมกัน พึงกระทำ มีอยู่ มีอะไรบ้าง หนึ่งธรรมีวากถาสองเธอพึงกล่าวฟัง ธรรมิกถา ให้แก่กันและกัน นั้น เมื่อกลางวันเราก็ได้ปรารภกันเรื่องหลักคารวตาก่อนหน้านั้นเราได้พูดถึง วัดอยู่ร่วมกันด้วยกัน อาศัยกัน ยามเจ็บไข้ได้ป่วยดูแลรักษาพยาบาลกัน ยามมรณภาพล้มหายตายไปเผาหลังจากนั้นทำบุญอุทิศให้แก่กัน ผามีเจกรรม กรรมอันเหมาะสม กรรมอันงดงามในธรรมวินัยนี้ในศาสนานี้แสดงต่อการกระทำแบบคารวตาเป็นสัมมาคารวตามีการแสดงออกซึ่งความเป็นผู้รู้จักคุณค่า ของบุคคลสิ่งของโดยชอบ ใช้คำว่าโดยชอบสัมมาคารวตาเย็นวันนี้อาตมาพอมีเรียบมีแรงหน่อย เมื่อกี้นี่เมายาเอามาอีกกินลูกสมอไป3 ลูกสดชื่นขึ้นมาอีก พอมีเรียบมีแรงใครพอจะหาน้ำให้กินสักแก้วได้มาดา พอได้หล่อเลี้ยงคอ ล้างๆนี่ เมื่อกี้ฟังท่านทั้งหลายสวด มีแต่บทพระธรรมที่ทรงคุณค่า และเปี่ยมล้นไปด้วยคุณค่าทางจริยธรรมไม่รู้ว่าจะฟังถูกหรือไม่ในแห่งการปฏิบัติท่านจะไม่สอนสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้การที่มนุษย์กระทำปฏิบัติตามนั้นท่านเรียกว่าจะ อันนี้ท่านจึงเรียกชื่อมันว่าจริยธรรม มันมีคุณค่าทางจริยธรรมไหมเราต้องมองอย่างนี้ถ้อยคำที่สวดมาเมื่อกี้ค่าทางจริยธรรม ถ้าเราทำไปได้มันจะดีแก่ชีวิต เมื่อกี้แผ่อุทิศนาธิฐานคำหนึ่งนะบอกว่า สุขังจติวีทังเทนตูให้สุขสามอย่างล้น ขิปังปาเปทโวมะรัง ให้รู้ถึงนิพพานพลันอย่าว่าไปเฉยๆต้องคิด อะไรหนอคือความสุขสามอย่าง ถ้าไม่ถึงสุขสามอย่างมองแต่ในแง่ร้ายเกิดก็ทุกข์ชาติปีทุกขาพวกเราทั้งหลายเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่าเมื่อเช้าในสวดแม่นปะล่ะ เมื่อเราได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าจึงได้รู้อย่างนี้แล้วว่า ชาติปีทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปีทุกขาแม้ความแก่เป็นทุกข์ According to the purpose of God เราเป็นลูกของพระเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าทรงสร้างเรามาเราจะดีจะชั่วจะสุขจะทุกข์ จะสวยจะงามจะขี้ริ้วขี้เหร่จะทุกข์จะยาก depend on the purpose of God มันก็แล้วแต่พระผู้เป็นเจ้าปรารถนาให้เป็น ต้องจากผู้ใดได้หัว ได้ยิ้มในหัวหาจะบอกไม่ได้หายตัวมันเจ็บ แม่ก็เบ่งตาสวดตาดูนกำกำปั้มพร้อมพูดลูกโพนน้ำเลือดออกมาครึ่งคุกคน สุกปอหันแฮปปี้ปอหันบุญซับลินบ่ ลูก ภาษีสุขอยู่บ่มือออกมาให้แง่ดูพอพ้นธรณีก็ร้องไห้เลย ทั้งแม่ทั้งลูกเหมือนถูกลนไฟมันเจ็บ แม่ก็เจ็บลูกก็เจ็บ มันเจ็บได้มันหายมันทุกข์คำนั้นมันสุข happy alpha wave คลื่นแบบสองจังหวะ เดวิดเขาคิดขึ้นมาได้ว่าท่านอาจารย์ เมื่อเราอ่านหนังสือเรื่องความทุกข์และความดับลงแห่งทุกข์เท่านั้น ว่าท่านี่ มันจะมีเพียงแค่กำมือเดียวเหมือนไปในป่า ถ้าเราจะไปเรียนอย่างเฉพาะกำมือเดียวตรงไหน ฟังให้ดีนะ ไม่ได้มากมายอะไร คำสอนพระพุทธเจ้าถึงจะมากแต่ท่านเอามาสอนตอกย้ำที่สุดกับเพียงกำมือเดียว คือเรื่องความทุกข์กับความดับลงแห่งทุกข์ ไม่ได้บอกความสุขหรอก แต่มันก็คืออันเดียวกัน ฟังให้เป็นนะ ทุกข์ ถ้ามาจากปวัตนสูตรสอนครั้งแรกก็สอนแต่เรื่องทุกข์ก่อน อีทังทุกขังอริยสัจจังปริเยยังว่าก็อริยสัจคือความทุกข์นี่แหละให้เรารู้จักทุกข์สองความสุข คือสิ่งที่ความทุกข์ลดลงไป ให้เราทำให้มันเป็น นิโรธ ภาษาบาลีว่า อิทังทุกขนิโรธังอริยสัจจังให้เห็นสัจธรรม เมื่อเข้าใจสัจธรรมแล้วจริยธรรมคือการกระทำในจิตในใจในชีวิตจิตใจก็เกิดขึ้นก็เกิดคุณค่าทางจริยธรรมขึ้น เพียงแต่เปลี่ยนความเห็นนิดเดียวเท่านั้น จากมิจฉาทิฏฐิที่เห็นผิด ให้เป็นสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องความทุกข์ก็หายว่าไปอาทิฏฐิสมาทานังสัพพทุกขังอุปจคงเมื่อบุคคลสมาทานถือเอาความเห็นอันถูกต้องแล้ว ดูท่านสอนวิธีของท่านเอาผลขึ้นมาก่อน ถ้ายังไม่เข้าใจท่านจะหาวิธีให้เกิดปัญญา ให้เกิดสัมมาทิฏฐิอย่างถูกต้อง มันจะเปลี่ยนความทุกข์หายไปสลายไปทันทีนางกีสาโคดมี นาโม สัมมาสัมพุทธัสสะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้มีสมญานามว่าสัพพโลกาติกิจโก เป็นหมอเยียวยารักษาโรคของโลก เป็นหมอได้เพิ่น พระเจ้า หน้านี้โอ้โหคือสิดีเนาะได้ยินข่าวหมอรักษาทุกโรคสัพพะโลกะ ติกิจโก โลเกสัพพะโลคะติกิจโกโลเกตาย จนเหนื่อยเที่ยวหาจนเหนื่อยอุ้มลูกกลับมา เข้าใจแต่นี่เปลี่ยนความรู้สึกอย่างเดียวว่าโอ้ ในโลกนี้มันตายกันทั้งนั้นนี่ไม่ใช่ตายแต่ลูกเรา ปู่ย่าตาทวดของคนทั้งหลายเขาก็ตายมาเกือบหมดแล้วเราจะไปหาที่ไหนเขาก็ต้องตายเหมือนกัน คิดถึงพระพุทธเจ้า บัดนี้ท่านได้ถอน ซึ่งความโศก ถอนหอกถอนดาบออกจากจิตใจของข้าพเจ้าแล้ว กลับไปกล่าวพระพุทธเจ้า บอกไม่มีดอกในโลกนี้บ้านเรือนที่ไหนคนจะไม่ตายเขาตายกันทั้งหมดทั้งโซนอันนี้คือมาฟังแต่คนหาคนเพศเลยแล้วสอนนี่คือเราจะต้องเข้าใจซะก่อน สัมมาทิฏฐิสมาสัตตังคัจฉันติทุกขติง เมื่อถือเอาความเห็นผิดแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็จะไปสู่ทุกขติ อย่างแน่นอนคนไทยเรา มันมีจริยธรรมมีอยู่ในเนื้อในตัวในจิตในใจจึงเป็นคนทุกข์ยาก แต่สุขง่ายฝรั่ง ทุกข์ง่ายสุขยากเกิดโรคผูกคอตายโรคเครียดมากคนไทยมีโรคฆ่ากันตายมาก แต่ฝรั่งมีโรคฆ่าตัวตายมาก เอาได้เลย ญี่ปุ่นก็เกิดโรคอีกอันหนึ่งโรคโคราชิอันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นคือกัน ภาษาฝรั่งเรียกว่าป๊อกกุลิไบโอ ตายมับทันทีอันนั้นเกิดโคราชิ ตายกระทันหันตายเพราะเครียด ญี่ปุ่นก็หนักประเทศไทยเลยเริ่มแล้วเนี่ยเศรษฐกิจเริ่มจะดีจังน้อยตายไว้อีกเฮือน แต่น้ำคมอันตกิริยายะปัญญาเยธาติทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ บอกขึ้นหลังรู้ว่าไงเมื่อกี้ว่าที่สุดบอกได้ว่าไม่ ทุกที่สุดเราจะเห็นที่สุดทุกเพื่อจะให้เขาเบิ่ง ให้รู้จักทุกเดือน8เดือน9โต๊ะบอก7มือจะขึ้นกับพระเศร้า เนี่ยปูมีเบิร์นบนเดินจงกรมแล้วกั้งเขาหงยางพอเป๊ะพอเป๊ะปานทางไปหน้า ขี่ต้มเพียงตุ้มคลองกลางแข่งเพื่อนแล้วเดิน18พรรษาก็นั่งเจริญพุทโธมา18พรรษา ได้แต่สงบ แต่ไม่มีปัญญาเห็นทุกข์อาตมากลับมาให้สอนอานาปานสติมาสอนให้ไล่ลมลมยาว ลงไส้ไล่ไปตามหนังสือเรานี่แหละ แล้วพอลงทุนจดเลยบันทึก เริ่มวันนั้นเหม็นอันนี้เหม็นก็มีนี่หอมก็มีอย่าเข้าใจว่านี่มีแต่เห็นแต่ตาได้หูก็ได้ยิน ขันนั่งอยู่เดินเสียงสวดสวดเสียงห้องสนั่นเป็นเพื่อนจุดจีแมงซ่อนทองกับแม่เพื่อนเดินคืนชีวิต ก็เลยบอกแล้วปู่อย่าไปดีใจกับมันนะให้รู้ว่ามันเป็นทุกข์บ้ามันคักอยู่ไปไปอย่าไปคักแล้วมันเด้อบอกคัก ได้มันดังอยู่แล้วว่า บ่เคยได้ยิน หลังจากนั้นมันไม่หาย ถ้านอนหลับก็หลับไป ถ้าตื่นขึ้นมาเสียงนี่จะดัง เสียงมวลเนี่ยเสียงดนตรีข้างห้องเป็นเล่ากับเสียงพี่อันนั้นคือจิตใต้สำนึกมันเก็บเอาไว้ เพราะว่าผ้าบางขจิบมันเก็บร่องว่าหลับไปอยู่ เราพอใจสิ่งใดสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นอย่าไปเมือนน้ำมันเลยบ่ามันมวนจนละว่า บาดนี้มันบ่เศร้า10 วัน 20 วันเป็นเดือน เมื่อนึงยางยองมา หนหวยไปไม่เนี่ยหนหวยเสียงแล้วว่ามันบ่เศร้า กลางคืนมันก็เสพก็เป็นมันก็งัน มุดแล้วมันเราไปขี่ดื้อในอยู่ในปูก็ได้ น้ำเนี่ยขุดสระนี่มาใหม่แล้วลงไปอาบแล้วมุดแล้วไปน้ำก็ได้ยินแล้วว่ามันดังคือใสแล้วจังปริเจยัง ทุกนั้นให้กำหนดรู้ ว่าก็อริยสัจคือความทุกข์นี่แหละให้กำหนดรู้อย่างยิ่งอันนี้บอกคือให้กำหนดรู้หูไว้ก่อนก่อนมันสิเป็นทุกข์ให้มันสิลงว่าเป็นสุขซะก่อน คันสุขนั้น หายไปละไปแต่กลายเป็นทุกข์ คือห้อนคือหนาวเนี่ย ถ้าห้อนน้อยลงก็จะเกิดเย็นหลายขึ้นเย็นหลายขึ้นกันห้อนเศร้าก็เป็นหนาว มันอยู่น้ำกันพระพุทธเจ้าบอกว่า ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเลยหามีอะไรไหมครับ บ่ะคือว่าจังสั้นครับ เอามาสิหนหวยแล้ว กลับไปซะไปนั่งดูทุกข์ มันสิเฮียได้ อันทุกข์อันนี้เขาเบิ่งบงเบิ่งบ่ติดต่อเฮียได้ ก็สิลงเป็นสุขอีกได้ อันนี้เป็นทุกข์อริยสัจปรากฏคือความทุกข์ ให้เบิ่งมันไปหั่นล่ะ นั่งเบิ่งนอนเบิ่งยืนเบิ่งอาบน้ำเบิ่งฝิงไฟเบิ่ง มันทุกข์แค่ไหนดูในจิตดูในใจดูความรู้สึก จึงเรียกว่าปริเยยังได้ป่วย แม่นได้เนาะ แล้วผัดได้จะได้เห็นธรรมจักรแล้วทองจะได้ แม่นได้เนาะปริญญายังหัวยังยิ่ง แล้วก็มึงงอกปองง่ายง่ายไปนั่งเบิ้งก่อน ปก อย่างมันเฮีย ทางว่าท่านได้เห็นมันเห็นมันทุกข์ยำหนาวดอกมุเฮาน่ะเขามันทุกข์อีลีนมันขักแต่ได้ยาพิษ อันร้ายแรงนี้แหละ จะเป็นโอสถอันประเสริฐเช่นเดียวกับความทุกข์ ที่เร่าร้อนแผดเผาอยู่ตรงนี้ ถ้าบุคคลนั้นมีหนึ่ง รับรู้อารมณ์คือเวทนา สองจำอารมณ์ คือสัญญาสามเอาอารมณ์มาคิดปรุงแต่งรู้ทางตารู้ทางหูรู้ทางจมูกรู้ทางลิ้นรู้ทางกาย ก็มารวมอยู่ที่ใจ จึงเรียกว่าวิญญาณขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ แจกแจงอย่างละเอียดมากพระพุทธเจ้าสอนมากที่สุด เรียกว่าพระโหราอนุสาสนีที่สอนมากที่สุด เมื่อจะมีชีวิตมหาวาระมหาขันธา วารวักสังยุต พืชเป็นพันพันสูตรต่อกัน เรื่องขันธ์เนี่ย สอนมาก สอนตั้งแต่ปุถุชนถึงพระอรหันต์ให้ดูขันธ์ห้าพิจารณาดูขันธ์ห้า ก็คือดูตัวชีวิตทั้งชีวิต ถ้าเราไม่ฉลาดบุคคล แบกของหนักเป็นทุกข์ในโลกป่ะ มันบ่เป็นแบกค้อนแบกไม้บ่เป็นแบกอย่างดอกแบกความยึดถือนี่ มันก็เลยทุกข์อันนี้เราจับเคล็ดแล้วรับได้แล้วนะ งานของจิต หนักมากสี่หน้าที่หูขันเสียงบ่ดังมากมันก็บ่ได้เงียบกันแล้วไป จมูก ถ้าไม่มีกลิ่นมันก็เงียบไป แต่ใจนี่ ทำงานมาก หูได้ยินมาค้างใจ ตาเห็นก็มาอยู่ที่ใจ ชื่นใจจังเลยเพราะว่าชื่นตาได้ชื่นหูจังเลยก็บอกเลยว่าเนี่ยเขาว่าเขาด่าเขามวนกันเราชื่นใจ ตัวใจได้รับไปหมด จึงเป็นหน้าที่ของใจคือหนึ่งรับอารมณ์เรียกว่าเวทนารับเสพสองจำอารมณ์ โลกสูงต่ำดำขาวอ้วนผอมเขาสร้างพิพิธภัณฑ์อนุสาวรีย์ไว้ ให้คนอยู่เบื้องหลังไปดูไปกราบไปไหว้ ดีมากดีที่สุดเขาบูชา เขากราบเขาไหว้เครื่องใช้ไม้สองของท่านไม้เท้าก็กราบ เข็มเย็บผ้าก็มากราบ ทางลังไปลุลุละลาย ไปวัดสุทธาวาสไปกราบพิพิธภัณฑ์อาจารย์มั่นไปกราบยังเพิ่นไปกราบเกิบเพิ่นกระดูกเพิ่น ผ้านี่สีธรรมดาอยู่บ่ขี้ลายปานใด ถ้าดีเกินกว่านั้น ท่านที่เคารพปะวะ และนับถือยังบ่พบยังบ่อะไรยังมีแหละอีกเลยเช่นจะมากราบนมัสการท่านอาจารย์ที่เคารพและนับถือ นะมันดีครึ่งนึงแล้ว นับกันที่เคารพและบูชา วันหนึ่งคนหนึ่งเช่นจะมาหาอาตมาแปลกมากจนไม่เชื่อหูกราบนมัสการ ท่านอาจารย์สมภพ ที่เคารพ และนับถือบูชาอย่างสูงสุดเหนือชีวิตโบ คือที่ว่าโพแต่มีอยู่ใครดัง มีพี่น้องสองคน อย่าเปิดโทรทัศน์ดังรบกวนพ่อพ่อนั่งสมาธิเอ๊ะว่าน่าอัศจรรย์ลูกมันเคยดีๆก็ดีขึ้นมา เช้ามาจะไปโรงเรียน ทำอาหารลูกไปโรงเรียน พอคิดถึงแม่มันก็น้ำตาไหล อยากจะไปฆ่าแต่สงสารลูกตอนนี้ผมไม่มีปัญหาเรื่องเงินเพราะสมาธิช่วย เชื่อแล้วว่าบาปมีบุญมีเพราะฉะนั้นจะให้ผมใช้คำพูดยังไงผมขอกราบนมัสการเขากับอริยเจ้า บางทีท่านใช้คำว่าพรหมอุโบสถเข้าไปอยู่กับพรหม อุปะคือฌานเริ่มต้นจะมีวิตกวิจาร การที่เรายกจิตของเราใส่กับลมหายใจเข้าหายใจออกนี่คือตัววิตก ยกจิตประกอบอยู่กับลม เมื่อมันติดลมแล้วมันจะเห็นว่าลมเป็นอย่างนี้กายเป็นอย่างนี้ลมเป็นอย่างนี้ใจเป็นอย่างนี้ เวลาคิดโกรธคิดชังอะไรขึ้นมาลมหายใจเราเป็นอย่างนี้นี่มันวิจารณ์ วิจัย เมื่อวิจารณ์แล้วมันจะมีอีกอันหนึ่ง ปีติจะเริ่มเกิดขึ้น ขนลุกขนพองตัวโยกตัวคอนตัวเล็กตัวใหญ่น้ำตาไหล ตัวเย็น อย่างนี้ อันนี้คือปีติ กลุ่มนี้ ถ้าวิตกจะคตาเจอเฉพาะเด็กถ้าสุขก็สุขน้อยไม่ใช่ทุกข์เริ่มสุขๆอยู่ในใจพูดให้คนอื่นฟังมารู้เรื่อง นั่นปริตตะปฐมฌาน บ้าคือสิคักนอพนะ หากบอกมูบ่ถึงมันคักน่าใดมูบ่ของจักนำ แล้วก็จะมีเอกคตาอีกระดับหนึ่งระดับไหนเอกคตาเนี่ยมันจะมีอยู่43ระดับ43อาการ หนึ่งแจ้ง ฌาน ของปฐมฌานตายปั๊บก็จะได้เกิดอยู่ในพรหมชั้นต่ำๆชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองเนี่ยพรหมมาจำศีลเราเจริญสมาธิมากๆก็เรียกว่า พรหมอุโบสถ ถ้ารักษาศีลอุโบสถให้บริบูรณ์และเจริญสมาธิภาวนาประกอบ ไม่ด่างพร้อยไม่ขาดสายตั้งใจจริงอันนี้เป็นอริยะอุโบสถที่เข้าไปอยู่กับอริยชนอริยเจ้าอย่างประเทศลาวเนี่ย ฟากเวียงจันทร์ไปบ้านเกิน น้ำงืมสะพานน้ำเงินทางงอน เขาจะเอิ้นว่าเมืองทุลคม ภาษาบาลีนี่เป็นเมืองธรรมดาที่เราเลย เมืองทุลคมไปว่าเมืองไฟไกลไฟยากจิตนิทูรังขมัง นี่คือลักษณะของมัน ท่องเที่ยวไปไกลนั่งอยู่นี่แล้วบ่มืดพร้อมเลยไปไม่มีรูปร่างไม่มีตัวตน กลายเป็นนามธาตุเป็นพลังงานบ่มีโตเพิ่นเนี่ย หากมีอยู่หากบ่มีโตบอกว่าได้บ่เถอะอสรีรังไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีสรีระ คูหาสยัง อยู่ในถ้ำบ่นี้บ่อยู่บ่ได้บ่นี้เด้เฮาฮู้จักของบ่อยู่มันบ่ได้ เสียใจแล้วก็มันก็เฮ็ดได้ตัวฮู้จักแต่บ่มันอยู่มันบ่รีอยู่ไส เป็นบ่ความจริงท่านแปลถูกเป๊ะ แต่คงยังสงสัยก็เลยทำวงเล็บ แต่เวลาตื่นขึ้นมาคิดหาไม่เห็น ในโลกนี้ไม่รู้ตรงไหนที่เราฝันเห็น แต่ในฝันนั้นเรารู้จากหมดในโลกของความฝัน นั่นคือจิตที่มันสั่งสมเอาไว้แนวนอนหลับได้มันจะบอกอยู่ได้พระเจ้าท่านบอกว่า ปุพพะสมุทาจินโกสุปินังปัสสติบุญบาปพฤติกรรมที่เคยกระทำไว้ในชาติก่อน ปรากฏเป็นฝัง สุแปลว่าฝันปัสสติปุพพะ สมุทาจินโกสุปินังปัสบุญบาปที่เคยกระทำปอลูกสาวเขาจะฝันว่าเมียเจ้าของเป็นแม่เฒ่าก็มีฝันอปี อันนี้ของเก่าที่มันสั่งสมไว้ อันนี้อีกประการหนึ่งถ้าเราทำสมาธิให้มันเป็น มันจะเห็นและจะมีคำว่า จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่สุขฝึกดีแล้วจะนำความสุขมาให้ สุขง่ายๆคน มีสมาธิมีจิตที่ฝึกว่าหาจะมีเงินมีทองก็สุขหนาอยู่จะได้ก็อยู่ได้นะกินของยังก็ได้ สบายอยู่กับใครก็ได้ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่ขัดแย้งกับใคร จิตนี่มันสบาย มันบ่จะไปหาพิษมุงเถียงมุงบ่ไปหาเถียงดอก พอไปหาเดินขบวนยงยงยิงๆต่อตานั่นอันนี้ดอกคันจิตฝึกกันมันจะไปหามันบ่คุ้มค่า That's not unaware เจ้าบ่ฮู้มันมันก็บ่สงบแล้วเจ้าฮู้กว่าท่านมันก็ไปใหญ่เลยเตลิดเปิดเปิง คันจับประเด็นใดก็เฮ็ดเถอะ ภาษาฝรั่งเขาใช้คำว่า penetration to the broken out เจาะให้มันแตกกระจุยกระจายทะลุทะลวงไปเลย ผล คือคักเลย อันชำแรกนะคนไทยแปลโบราณ ภาษาบาลีคนไทยโบราณแปลว่าชำแรกเอามาอยากให้มันดับก็เลยภาพเฝ้าดูพอมันคิดปั๊บเรารู้ปั๊บมันก็ดับ นี่เห็นมันดับแล้วมันเกิดขึ้นมาอีกเกิดไปรู้ก็เลยเห็นเกิด